4 คน มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน 27 คน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำนวน 4 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจำนวน 9 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏ ร้อยเอ็ดจำนวน 2 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจำนวน 4 คน มหาวิทยาลัยอีสานจำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวน 9 คน มหาวิทยาลัยพะเยาจำนวน 1 คน มหาวิทยาลัย หัวเขียวเฉลิมพระเกียรติจำนวน 1 คน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจำนวน 1 คน และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จำนวน 1 คน ครับนักเรียนชั้นม.6/1 คณะ วิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคามนะครับ นางสาวมยุรีเรืองสวัสดิ์นักเรียนชั้นม.6/1 คณะวิทยาการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยสารคามและสารสนเทศสถิติการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยสารคามนะครับ และ โครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ นายโยธินกล้าหาญ นักเรียนชั้นม.6/1 คณะวิชาวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวสุภัตตาอินทองม.6/1 คณะวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยาหัวเขียวเฉลิมพระเกียรตินะครับ นางสาวจิราวัลย์จินตนามณีรัตน์ คณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางสาวเมธิกาเตียประพงศ์คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นางสาวเพชรตะวันปะวันเทา คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวสุวิชยาดมหงษ์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ นายณฤดลโพธิสมบัติ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะ บริหารธุรกิจนะครับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นายนิรันดร์สุรทศ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมาและโครงการอาสาสมัครเยาวชนต้นคอคนต้นแบบนะครับมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายสัตบุตรการธนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ศิลปศึกษานะครับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคาม นายเฉลิมชัยธีรจารุสิริ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวขนิษฐามกา คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมมหาวิทยาลัย มหาสารคาม นางสาวประนอมรินทอง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวปรารถนามกา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวสุพิชาสินนอกคณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคามแก้วดอนรีคณะบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวระวีวรรณยปตังคณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวอุไรพรกล้าหาญคณะการบัญชีและการจัดการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวพนิดาอ่องพิมาย คณะวิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวคัตริยาภายนอกคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวกันตาสามนคร คณะวิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัย มหาสารคาม นางสาวสกุลตลาแผนสาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวอรสารักไร่คณะการบัญชีและการจัดการ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวอนิสา แผนวิชิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามขออภัยนะครับ นางสาวนิตยาพันจันทร์ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวชุติมาเกิดโมลี คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวอุไรรัตน์ประดิษฐ์ คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม นางสาวพลอยพัชชาดงอามาตคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางสาวสุกิตตาแก้วดอนรีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวกนกวรรณ พรมนวมคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวกนิกากล้าหาญคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวสิริเพ็ญสมนอกคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวอรยาต้นตะกบ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นายบดินทร์สมนอกคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวรัตติการศรีเผาทองคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นายณัฐวุฒิกะพีนอกคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด นางสาวอรัญญาจันพิรมคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นายทวีชัยดวงกลาง โครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายพินโยพึ่งจินดา โครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นางสาวเมรินปุยนอกโครงการ อาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นางสาวเรไรพาตนะ โครงการอาสาสมัครคอ เยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นางสาวนาฏฤทัยสมจิต โครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายโยธินช่างปลูกโครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายอัมพลการามโครงการอาสาสมัครเยาวชนคอคนต้นแบบมหาวิทยาลัยรามคำแหง นายธีรพลลาภาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และนายชาญยุทธสร้อยนอกคณะศิลปประยุกต์และการออกแบบมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ครับและในโอกาสนี้ก็กราบเชิญท่านผู้อำนวยการได้กล่าวให้โอวาทแก่นักเรียนเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับนักเรียนที่สอบคัดเลือกเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาปีการศึกษา 2554 พวกเธอ คือบุคคลต้นแบบให้น้องๆได้ เดินไปสู่ฝันเช่นกับพวกเราครับในโอกาสนี้ขอพวกเราได้ปรบมือเป็นกำลังใจแก่พี่ๆทุกคนครับ ขอกราบขอบคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงครับ